ฟึบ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 ชึบชึบ เทคนิคการหมุนมีดของฉันนี่มันเทพจริงๆเลย
เมื่อไหร่ได้เล่นสนุกกันสักทีนะ
พวกนี้สินะที่เขาส่งฉันมาสอดแนมน่ะ
มีอะไรสนุกสนุกให้เราทำอย่างนั้นเหรอถึงได้เรียกเรามาที่นี่เนี่ย
ว่าไปแล้วหัวไอ้พวกนี้มันตลกชะมัดเลยมีตั้ง3สีเนี่ยเฮ้ย
ไป
สวยแล้วไง
ตรงนั้นใคร
ไม่ได้การแล้วก็ต้องรีบล่องหนก่อนฮึบเอาจึ๊บฮึบฮึบหายตัวฮึบ
แอบอยู่ตรงนี้ไอ้เสีย ไม่มีใครเลยอย่างนั้นเหรอ
ไม่รอดแล้วไง
อะไรกันเนี่ยตลกชะมัด
โอ้
มันจะเสียงลมนะเพื่อน
รอตายไปหนึ่งดอก อ้าวเฮ้ยบอกนะว่าพวกแกอยู่ตรงนี้กันเองอย่างนั้นเหรอได้เวลากำจัดให้หมดทุกตัวแล้ว
น่าสนุกดีนี่แน่
เฮ้ยแสบแค่ย่อยนะคิดว่าทำได้คนเดียวหรือไงฮะ
ยิงไม่โดนเว้ยนี่แน่นี่สนุกจริงๆ
เฮ้ย แน่ เฮ้ยเลิกทนได้แล้วพวกแกน่ะ
ไอ้ยาโดนจับแล้ว
จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนนี่แน่
ตัวใครตัวมันละงานนี่
เอาล่ะตาหน้าใครเข้ามาเลยทั้งหมดนั่นแหละ
งั้นฉันจะเล่นกับแกเอง
เฮ้ย
กันตรงนี้
เฮ้ย
นี่แน่
เฮ้ย เฮ้ยแกน่ะมันนี่เลยกินน้ำเขียวรอไปก่อนนะขอจัดการไอ้นี่ก่อน
ร้อน ตดแตก
เป็นยังไงเป็นยังไงน้ำเขียวอร่อยไหมจ๊ะกินเสร็จแล้วก็ลงไปว่ายต่อเลยแล้วกัน เฮ้อ เนี่ย
ตลกตลกตลกชะมัดเลยดูสิดูสิ
มันมีอะไรน่าขำขนาดนั้นอย่างนั้นเหรอบอกฉันหน่อยสิ
หน้าแกยังไงล่ะ
หน้าฉันอย่างนั้นเหรอหน้าฉันมาทำไมฮะหน้าฉันมาทำไม
เฮ้ยหน้าแกมัน หน้าแกน่ะ
เฮ้ย เฮ้ยตอบมาสิว่ามาทำไม
เฮ้ยให้ฉันพูดก่อนสิ
เฮ้ย
โอ้ยไม่ฟังกันเลยไว้ตายแล้วตัวใครตัวมันแล้วจ้า
จะหนีไปไหนอย่างนั้นเหรอไอ้พวก Skibidi ตัวตลกเอ้ยสถานการณ์เป็นยังไงบ้างล่ะสปีกเกอร์แมน
ฉันเคลียร์หมดแล้วล่ะเรียบร้อยแล้วอ้อ อะไรกันเนี่ย เอ้ย พลังนี่มัน
สุดท้ายแล้วโชคชะตาก็พาเราทั้งหมดกลับมาพบกันอีกจนได้นะ Speakerman Cameraman
พูดพร่ำอะไรของแกนักหนาฮะ รีบๆเข้ามากันได้แล้วไอ้ฉันต้องเสียเวลาไปมากกว่านี้ต่อจากนี้นะคือของจริง